สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาอีกทีกับ Rainza Ontoheaven นะครับ โอเคเกม Blank Dream เกมความฝันที่ว่างเปล่า เมื่อกี้หลังจากที่เอ่อหาช่องทางหลายช่องทาง เมื่อกี้ลองไปเข้าไปในห้องของตัวตุ๊กตาแล้ว ผมก็ลองแล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเกิดอะไร คุยกับตัวเด็กน้อยไอ้เงาสีส้มนี้ โอ้ยก็เหมือนเดิม โห แล้วเมื่อกี้เข้าไปในตัวห้องนี้ มันจะมีตัวตุ๊กตามันพูดเหรอ ใช่มันก็อย่างนั้นแหละ มันเอาแต่หัวเราะ ผมว่ามันต้องทำยังไงอะ เมื่อกี้ตอนที่ผมไปดูที่ตัวตุ๊กตาไอเด็กน้อยเนี่ยมันบอกว่ามิโดเรโดมิ เช่ฉันอยากจะได้ของหวานสักชิ้นหนึ่งเออก็เข้าใจมันพูดอะไร ก็มันบอกว่ามิโดเรโดมิแล้วก็ไอตัวหน้าเคาน์เตอร์มันก็บอกว่ามิโดเรโดมิ ดังนั้นเวลามันตีกับค้อนมันก็จะน่าออกเสียงมิโดเรโดมิด้วย อ่ะโอเค ลองอีกทีแล้วกัน มิ โด แล้วก็ เร ก็โด แล้วก็มิ ไม่มีอะไรเกินเลย โอเคไม่มีไม่มีอะไรจริงๆ เฮ้ยทำไม เห็นเงาเห็นหมอกมันเป็นเงาหน้าคนเลยวะ มันให้ทำยังไงเนี่ย โอ้ยมัวแต่ลงทางอยู่นั่นแหละ หรือว่า เอ้เดี๋ยวนะ หรือว่าตัวตุ๊กตานี้เราจะต้องทำให้มันนั่ง เออ แล้วมันก็ตามอ๋อเข้าใจแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองดูแล้วกันโอเคโอเคเฮ้ยมาทางนี้ดิ เออ ตามเราโอเค โอเค อ่าอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เฮ้ย ให้มันตามเราดีกว่า อ่ะมานี่ดิ มันต้องตามกูดิ นี่นี่นี่โอ้โห ให้มันไปนั่งตรงนั้นนะครับ อ่า โอเคลองดูนะ อ่า เห็นไหมตุ๊กตามันเหมือนหน้าน่าจะใช่นะอ่าเราตีซ้ำว่ามิโดเรโดมิ มิ โด เร โด แล้วก็มีนี่ นั่นเนี่ย มันมีเสียง โอ้ย โอ้ย อะไรจะดังขนาดนั้นนะ โอเค ไปต่อเลย ว่าไง เอาเอาแต่หัวเราะ โอเค เมื่อกี้มีเสียงอยู่ข้างนอกนะ ไม่รู้เสียงอะไรเนี่ย โอเค เราเซฟไว้ก่อนนะครับ เราเซฟไว้ตรงไหนดีเนี่ย อ๋อ เผื่อไว้ เผื่อไว้ นี่แล้วกัน เอ่อ โอเค เสียงมาจากไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรนั่นอ่ะ เฮ้ย ไอตัวนั้นอ่ะ เขาเรียกว่าตัว ตัวฟักทองเปรตนั่นอ่ะ โอ้โห โดนทับแล้วอ่ะ เละเลย นี่สรุปว่ากูฆ่ามันใช่ไหมเนี่ย Piece of the pumpkin and the bag of candy are spilling out from the under the fallen ceiling. อ๋อ มันกระจัดกระจายอะเขาเรียกว่ามันหลงเหลือไอ้พวกลูกอม แล้วก็มันก็ให้เลือกเอาลูกอมแล้วไม่เอา ก็เอาดิ เฮ้ย เออ โอเค อ๋อใช่ เอาลูกอมให้แอนคนนั้นไง เฮ้ย เอาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเปล่าเนี่ย ผมไม่ ลองก่อน ไอสัตว์ มึงเล่นงานกูเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ โอ้โห แค่ไอตัวฟักทองเนี่ยนะ ตัวฟักทองก็ฆ่าคนได้แล้ว แม่ง เออ ได้ตัวลูกอมก็ให้เด็กน้อยนี่ เอ้ย กดข้ามไม่อ่านเลย แล้วท่านผู้ชมจะเข้าใจไหมเนี่ย โอเค เขาถามว่ามีอะไรจะให้ไหม อ่ะ ขอเอาลูกอมอ่ะ อ๋อ เธอให้อันนี้เหรอ ขอบใจนะ ยำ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  งั้นไปเลย โอ้ โอ้ โอเค แล้วก็คุย คุยหรือว่าเช็คของดี เช็คของกันดีกว่า <laughs> เดี๋ยวคุยแล้วเกิดอะไรก็ไม่รู้ก็ไม่เข้าไม่รู้เหมือนกันนะ Smile for one, smile for two, angry or sad or dead or rotten, smile, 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 smile. ฮะ ยิ้มเพื่อหนึ่ง ยิ้มเพื่อสอง โมโห โกรธ เศร้า หรือตาย หรือเน่าเปื่อย ก็จงยิ้มซะ ยิ้ม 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 นี่มันโรคจิตเหรอวันนี้ เธอเจ็บ คุณเจ็บเพราะว่าคุณคิดเช่นนั้น มันเป็นความสุข มันเป็นความสนุก คุณเศร้าก็เพราะว่าคุณคิดแบบนั้น ดังนั้นจงขอบคุณซะ happy ไม่รู้ ฮะ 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 โอ้ เข้าขั้นโรคจิตแล้วครับ เอ้ย ลืมไป จะเช็คของ เออ โอเค โอเค คุยก่อนก็ได้ The smiling soul? Yes, that's me. I'm the seeker of love, a regular of the Crackle Smile dinner party. อ๋อ วิญญาณยิ้มแย้มเลย ใช่ นั่นก็คือฉัน ฉันเป็นผู้หารัก ฉันแหละที่จะทำให้เธอเข้าไปในงานปาร์ตี้ Crackle Smile ได้นะ แต่ว่าหน้าเธอนี่ หน้าบูดจัง ดูไม่ได้เลยอ่ะ ฉันจะต้องฝึกเธอให้ยิ้มซะแล้วนะ อ่า ทีนี้ก็ให้เลือกโอเคว่า no โอเค อ่ะ ตอนนี้เรามาทำให้มันสนุกขึ้นแล้วกัน ความตายคือสิ่งที่สวยงาม ความเจ็บปวดคือสิ่งที่สวยงาม จงขอบคุณซะสำหรับความทุกข์ วันนี้ เอ่อ เราควรจะ เอ่อบลาบลาไม่รู้พูดอะไร เข้าใจไหม มันก็จะยิ่งสนุกและสนุก ยัง ยังหน้าบูดเหมือนเดิม เราจะต้องฝึกอีก โอเค อ่า ตอนนี้มาทำให้สิ่งมันสนุก อ่า มาทำให้มันสนุกเพิ่มขึ้น เอ่อ Bad are coffee like them affair the lake from the other could be oranges. โอ้โห ประโยคนี้ครับ ถ้าหาก ถ้าหากเลือดของเราเป็นน้ำส้มก็ดีเหมือนกัน <laughs> เข้าใจไหม มันสนุก มันสนุก ยิ่งสนุก โอเค มันก็โอเคนะ แต่มันก็ไม่ใช่เป็นรอยยิ้มที่เป็นธรรมชาติเลย เราก็จะต้องลองอีก เฮ้ย ทำไมหน้าจอมันดำวะ มืดมืด ดังนั้นเรามาทำให้มันอะไรบลาบลาบลาเพิ่มขึ้นกันเถอะ เขาคันโรคโรคจิตเลยท่านผู้ชม ก็จะไหมมันยิ่งสนุกมันยิ่งสนุกอะไรก็ไม่รู้ มีแบบจุดๆเหมือนกับเซ็นเซอร์คำพูดที่ไม่ดีเลย โอเค เธอก็เข้าไปในงานปาร์ตี้ได้เลยล่ะ ฉันคิดนะ อ๋อ ฉันมีไอเดียที่ดีอ่ะ เราจะต้องทำให้มันเกิดขึ้นทันทีเลย เธอจะได้มีรอยยิ้มที่เป็นธรรมชาติแบบ ตลอดถาวรอะไรเงี้ยเขาน่าจะพูดประมาณนี้นะ แล้วก็ให้เลือกอีกเออ เอา เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ่าก็ได้ มันเป็นง่ายเลย เราก็จะลองมันเลย ฮะ The smiling soul threw the hammer toward Misery's face and swung. ฮะ โยนค้อนใส่หน้าเลย อืม เละเลย อะไรวะ สรุปว่าคือไม่เอาเหรอ โอ้ย อืม แสดงว่า มันต้องเอาแค่สามอันนี่หว่า รีบคุยรีบคุย โอ้ย พอแล้วพอแล้วพอแล้วแล้วไอ้คนโรคจิตไอ้ไอ้พวกบ้า พอแล้วผ่านได้แล้วผ่านได้แล้ว พวกบ้าเอ้ย อ่านี่ครั้งที่สาม โอ้ยนึกว่า สุดท้ายมันไม่ให้เลือก ลองดูดิ That's enough พอได้ละ โอเค ไปละ โอ้ย จริงๆด้วยมันไม่ให้เนี่ย งั้นไปงานปาร์ตี้กันเลย เฮ้ย ไม่เหลือเลยเลย เหยียบแม่ง เซฟด้วยเผื่อไว้ โอ้โห นะเซฟตรงนี้แหละ ผมก็ผวาเหมือนกันนะว่ามันจะเกิดอะไรเนี่ย Bonjour Mido Redomi Will you be attending the Cracker Smile Dinner Party young madam? จะเข้าปาร์ตี้ไหมล่ะครับ คุณเจ้าหญิง อ๋อ โอเค เธอก็มีรอยยิ้มที่สวยงาม เธอก็เข้าได้ <laughs> รอยยิ้มประหลาดอะดิ มันจะไปรอยยิ้มที่สวยงามได้ไง มาดาม รู้สึกว่าจะมีคนหนึ่งอ่ะ มันเป็นพวก แอบอ้างเหรอ เป็นพวกที่แบบแอบแฝงเข้ามาในงานปาร์ตี้ แล้วเขาก็ ไม่สมควรเข้ามาในงานปาร์ตี้ เออ รอยยิ้มเขาจอมปลอม ถ้าเธอเห็น ถ้าถ้าเจอคนที่แบบไม่ค่อย อ่า ไม่ค่อยสนุกกับงานปาร์ตี้ก็จับเขาได้เลย เขามาทำอะไรก็ได้กับเขา โอ้ โอ้ย สวัสดี อืม มีเฉยๆแล้วก็มีอันนี้ด้วย เอ้ย ไว้ให้ยิ้มวะ ยิ้ม เอ้า เฮ้ย หน้าจอมันมืดวะ เฮ้ย มืดเลย อะไรเนี่ย โอ้ย เกิดอะไรขึ้น หน้าจอมืดเลย เฮ้ย บอกว่ามันจะตายวะ ถ้ามันยิ้มอีกอะ เฮ้ย The boy fish meal was not to my liking this summer อ่า ปลาต้มนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่ฉันชอบ มันเปรี้ยวเกินไป ไอ้คนนี้เหรอ โอ้ เชี่ยโดนจับ ง่า <laughs> ไม่ได้ตั้งใจ แหละ โอ้ย ได้ทำอะไรวะ มันบอกว่ามันมีคนหนึ่งที่ในงานปาร์ตี้เป็นคนจอมปลอม ก็จับเขาได้เลยอ่ะ อืม เสียไว้ก่อน มันเป็นคนจอมปลอมงั้นเหรอ แล้วบอกว่ามันทำยังไงก็ได้ เนี่ยมันพูดไว้อยู่ โอ้ย พอยิ้มเยอะๆโลกมืดเลย แล้วจะให้ทำไงวะ โอ้ไม่ยิ้มก็ โอ้ย คนไหนดีวะ โอ้ยสัตว์ อืม เฮ้ย คนนี้อ๋อ I stand in the ring of calling the this is being มันบอกว่าแบบอะไรวะ อะไรวะ การเรียงของสีจานของนั้นมันทำให้ฉันป่วยอ่ะ ฉันก็เลยมาออกตรงนี้เพื่อหายใจ คนนี้เหรอ หึ เธอเป็น พวกแอบแฝงเหมือนฉันงั้นเหรอ งั้นเอาอันนี้ซะ อ่า อะไรที่อยู่ในประตูนั้น มันไม่ใช่สิ่งที่ฉันตามหา โอ้ ได้กุญแจครับ โอ้ได้กุญแจ แล้วไปทำอะไรนะ เอ้ย Dead Girls เฮ้ย เชี่ยโดนจับได้แล้วอ่ะ กรรม เป็นพวกแอบแฝงเหรอ เฮ้ย กลับเอ้ยเดี๋ยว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  มามามา ไอ้ โอ้ ไม่มาถูกอ่ะ เสร็จแม่ง เว้ยว่ามันให้ดูกระจกเลยเนี่ย หืม กระจกมีเงาสะท้อนของมิชิโร่ ไม่เอาไม่ดูแล้วเซ็ง โอ้ยไอ้ตะกุ เฮ้ย ไม่อยู่ <laughs> เอ๊ะ ฮะ ตรงนี้มีบันไดเหรอ ลองดูแล้วกัน หืม เสียไว้ตั้งหาก เอ๊ะทำไมมีบันไดเนี่ยวะ กระจก โชว์เงาของริวริวทาโร่ ริวทาโร่ มันก็ไม่ได้เปลี่ยน ฮะ อ๋อถ้าเจอเงานี่ก็เราก็ต้องชวนไอ้คนนั้นไง โอเค แต่แต่ว่า เราก็ต้องไปตรงนั้นก่อนไม่ใช่ โอเค ไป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  โอ้ย เมื่อกี้แทบจะตกใจอ่ะ เข้าไปดูเลย ที่ที่คุ้นเคยอยู่ในตาของมิชิโร่ อ๋อมิชิโร่ ฉัน I'm getting three forty-five away healthy ปาร์ตี้กำลังจะเริ่มขึ้นดังนั้น รอสักหน่อยนะ อย่ายุ่งพ่อแล้วก็ คุณตามากนักนะ อ๋อเอ้ยนี่ ตอนมิชิโร่ตอนกำลังเด็กๆเอองั้นเหรอ เนี่ยตัวน้อยๆแปลกๆดี <laughs> โอ้ คุณพ่ออยู่ตรงนี้ นานแล้วที่ไม่เจอคุณตานะ เธออาจจะลืมไปเลยก็ได้ มันติดนิสัยผมแล้วเวลาเล่น RPG ภาษาอังกฤษผมอ่านเร็วนะ ผมก็อ่านผ่านๆไปอย่างนั้นนะ โดยไม่ค่อยสนใจอะ แต่โดยใจความแล้วผมก็รู้ว่าเขาพูดอะไร อะไรนี่ก็ถาหาอะไรวะ อะไรว่า tweezer in the back drawer มันมีตัวอะไรไม่รู้อะอ๋อ มันตัวแบบไม้ อะไรวะ ไม่รู้เนี่ย มิชิโร่เธอโตแล้วนะ นี่ฉันนะ ตาของเธอ แค่เห็นเธอเล็กอย่างนี้ เธอน่าจะเห็นฉันเป็นครั้งแรกนะ อ๋อ ตอนนี้อายุหกปีแล้วเหรอ เธอน่าจะอยู่ประถมแล้ว งั้น สุขสันต์วันเกิดนะ อืม โอเค อืม พูดอะไร Just to be clear that today only. I know that it's not for me, for the rest you can do as you like. How is going with your wife? She's no longer an Uzui. She won't have anything to do with me now. Then how is it with Tamaki? Does she want me to contact her even if it involves money? Nothing. That's too much, I want to say. But today is a happy day. Let's knock it off for Mishiro's sake. As you please. ฮะ พูดอะไรวะ พูดเหมือนประมาณว่าให้เงียบ มันเป็นความลับอะไรสักอย่าง เก็บความลับ ไม่ต้องพูดไว้เพื่อเป็นความลับ เป็นความ อ่า เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับมิชิโร่ แม่ อ๋อ มิชิโร่ I'm still get ready for your party อ่ะ พูดเหมือนเดิม เพราะว่าให้รอแล้วก็อย่ารบกวนพ่อและคุณตา นานเกิน อะไร โอเค แล้วแต่นะ ให้ทำอะไรต่อเนี่ย ตู้ไม่เคยเปิดสักที ก็ไม่มีอะไร นี่อะไรเนี่ย อันตรายมากถ้าสอดมือ โดยเฉพาะถ้ามือเปียก โอ้ย มันบอกว่าอะไรนะ In it's dangerous to insert any metal มันอันตรายมากที่จะสอดใส่ตัวโลหะอะไรใดๆก็ตาม ฮะ แล้วทำอะไรต่อเนี่ย โอ้ย ให้ทำอะไรต่อเนี่ย A kitchen sink it also comes with a spray nozzle ฮะ มันให้ล้างมือ เอ๊ะ เออ ล้างก็ได้ โอเค ล้างมือแล้ว ทำอะไรต่อ เฮ้ย เฮ้ย มันให้ใส่ตัว ตัวโลหะไอ้ตัวนั้นน่ะที่เป็น ที่เป็นแท่งอะ เฮ้ย ถ้าสงสัยมันก็ช็อตดิวะ ไงไง ทำไงต่อวะ เออ ใส่แม่งเลย เนาะ <laughs> เฮ้ย มันให้ใส่เหรอวะ เออ เฮ้ย แม่งอะไรวะ มันชอบแบบพอแบบเข้าความทรงจำแล้วมันต้องทำร้ายตัวเองอ่ะ เพื่อจะ จบเรื่องราว หรือว่ามัน มันทำร้ายตัวเองบ่อยอ่ะผม เช่นไอตัวเด็กนั้นมัน เออ ประมาณว่า เหมือนจะรู้ว่าแนวทางเกมมันเป็นยังไง แต่ช่างมันนะปล่อยให้มันเป็น เป็นเรื่องของมันเองอะ เล่นเกมให้จนเคลียร์จนรู้เองแล้วกัน ใช่ ตอนนั้นฉันแค่เด็กกับครอบครัวแค่สามคน แม่ของฉันชื่อจีก้า พ่อของฉันชื่อซินจิ และในวันเกิด ที่หกของฉัน ตาของฉันรินโซก็มาเยี่ยม มันเป็นความทรงจำที่ เอ่อ เป็นความทรงจำที่แบบ ยังเป็นจางๆอ่ะ ยะ มันน่าจะเป็นวันที่สนุก เสร็จแล้วแล้วก็ทำอะไรต่อนี่ เอ่อ อืม มีกุญแจ มีชิโร่ได้กุญแจสีเงิน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูลืม กูลืมเซฟ <laughs> ตัวอะไรวะเมื่อกี้อะ เฮ้ย นี่แล้วกัน เฮ้ย มันขู่อ่ะ เออ ว้า อีสัตว์ โอ้ย กำเลยกู โอ้ย ตุ๊กตาจะกินคน กูจะหนียังไงเนี่ย เฮ้ยอย่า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 เฮ้ย มันไล่ทันวะ แล้วกูจะเอาไงเนี่ย กูไม่ยอมไปหรอกตุ๊กตาเป็นแค่ได้ตุ๊กตาหรอกหน้า เฮ้ยเชี่ย โอ้ หนีทัน โอ้ย หนีทันว่ะ โอเค อ่ะไม่มีคนละ ไม่ใช่ไปเอาคนนั้นออก เจนมาแล้ว เสียไว้ตรงนี้ เสียไว้อันแรกนะ อ้าวพูดเหมือนเดิม ก็ ชวนคนนี้เลย ฮะ กระจกของฉัน ทางนั้นฉันก็จะได้ความทรงจำคืนนะสิ ทางนั้นไปกันเลย เมื่อเธอเข้าไปในอ่าโอเค พามันเข้าเลย โอเคใกล้จะหมดเวลาแล้วท่านผู้ชมงั้นเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วก็เราค่อยมาต่อใน part หน้านะครับ ถ้างั้นก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ